ทำอะไรเราตกใจ
สวัสดีครับ ช่างในไม่รอช้านะฮะ FC
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ผมก็รอปูนอยู่นะฮะ
ช่องในโพธิ
ช่างในเอาแล้วนะฮะขยัน นะฮะลุยกันต่อนะฮะพี่น้อง
ตามันยังไม่แห้งเลยอ่ะ หมุนอีกแล้วเหรอ
หมุนแล้วหมุนแล้วนี่เครื่องนี้นะฮะน้องปอนยังไม่เห็นนะครับผม
ตามันแห้งแล้วตา
นี่นะฮะ แจ๋วเลย
เพราะอะไรผมถึงเอาเลยเพราะว่าข้างบนมันแห้งแล้ว
<coughs> เอาเลยเอาเลย
ข้างล่างยัง
มันโดนแดด
ใช่
เอาตัวที่มันแห้งก่อน
ข้างล่างก็ทำได้
น้ำ
ลุงนี่เอาน้ำใส่ขวดมาซิด
ข้างบนแห้งเหลือเกิน ต้องเอาน้ำ
เอาน้ำเสื้อขวดซิด
ซิด
นี่นะฮะ
ตาปลั๊กไฟนะทำไมไม่คว่ำตะแคงลงอ่ะ
เฮ้ยน้องปอนน่าจะทำได้
นะ
ใช่น้องปอนขึ้นไปทำเลยไป
ขึ้นมาเฮ้ยมันสูงนะ
ได้น้ำหนักได้อยู่
ได
มันไม่มีที่ขึ้นนะ
้ แจ๋วเลย มันแน่นนะ FC ถ้าเราใช้เครื่องแบบนี้มันกดเข้าด้วยเนาะ
นี่ ตะแคงปลั๊กไฟก่อนนะมึง เอานี้ก่อนปลั๊กไฟ
ต้องใส่น้ำนะพี่เดี๋ยวรอน้ำก่อน
ใช่ใช่ใช่
โอ้ได้แล้วได้น้ำแล้ว เดี๋ยว
สายไฟติดหัว
โอ้รูเยอะเหลือเกินน้ำ
แจ๋ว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 ปั่นเลยทีนี้
ให้ลุงนิดขึ้นไปซิดน้ำให้
นี่นะฮะ
ต้องก็ได้ ขึ้นบ่ขึ้นก็ขึ้น
นี่แหละเอาไว้ขึ้นอันนี้แหละเอาไว้ขึ้นแผงนี้ ให้ลุงนิด
อย่าเพิ่งไปขึ้นรอเด้อแผงนั้นเด้อ เอาเสร็จทีละแผงก่อน มันจะไม่ทัน เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
หน่อยนึง อ๋อได้แจ้
แจ๋ว อย่าเน้นหลาย อย่าเน้นหลายเครื่องมันสิเฮะตาย
เดี๋ยวนี่นอนหนึ่งเอาแก้ว แก้ว
ใส่อีกใส่อีก แบบนี้โกโกไลท์ชอบเล่นนะนี่เนาะ
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบประมาณนี้
โอ้ยเยอะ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 
มอไซค์วิ่ง140
โอ้สนุกเนาะสนุกเนาะมันเนาะ
เดี๋ยวตกตอนแรกนะแขนลอยขาลอยนะ
<laughs> เพราะว่าด้านบนมันฉาบก่อนเนาะเลยแห้งก่อนนะฮะนี่เนาะ FC ทุกท่าน ด้านนี้นะด้านบนนี้เราจะใส่ไม้ระแนงนะฮะ FC
เนื้อจ้ะ
น้ำไหม
น้ำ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 
น้ำเข้าหน่อย
เอาอย่างโอ้เข้าขากันดีเนาะ
แจ๋ว ใช่
นั่นแหละแจ๋ว แบบนี้ใครทำมันก็เนียนเนาะ
ใช่
ไม่ต้องให้สอนเนาะ โอ้เนียนเลย แจ๋วเลย แจ๋วเลย แจ๋วแล้ว ด้านล่างนี่ก็ทำไปเลย
เปียกยังไม่ต้องลดนะ
มันเปียกไม่ต้องลดมันเปียกไม่ต้องลดมันจะเนียนเอง
ใช่
นี่
กระเด็นถึงนี่เลย
รู้เทคนิคยัง ไอ้นาย อย่าให้ปูนมันแข็ง เราทำแบบนี้เลย
ลดน้ำให้ก่อน เดี๋ยว
อย่าให้ปูนมันแข็ง อย่า <laughs> นะฮะ อ่ะไปดูด้านในก่อนนะฮะ FC โอ้โหดูครับพี่น้อง โอ้โหดูครับพี่น้องเนื้อปูนครับโอ้โหมันเสมอเดียวนะ FC
โจ้
โอ้แจ๋วเลย
ไปนานจะเลย
นี่นะฮะ
ฮะ
แจ๋วแจ๋วแจ๋วนะฮะ ด้านนี้ล่ะโอ้ปูนมาแล้วนะฮะ FC เอาผมก็ไม่รอช้านะฮะ ลุยกันเลยนะครับผม พี่น้อง FC ก็ ด้านนอกเนาะก็กำลังเริ่มเข้าขากันนะ FC นะ ก็รู้จักเทคนิคเนาะ งานวันนี้เป็นไปเร็วอย่างแน่นอนนะครับพี่น้อง
เซียว
อะไร
ตัวรองของในตัวแล้วบ่ไม่อาหารนะ
มันใช้ยากว่ะอันนี้นะ
บ่
ไว้นี่ก่อน
ปูนจะเมิดบ่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แดงขาย
แจ๋วแจ๋ว แจ๋ว แน่นแน่นทุกแผ่นนะฮะพี่น้อง
แล้วเหรอ
ดังพั่วเลยนะฮะ FC
ไปเร็วอย่างเงี้ย
โอเค ขึ้นอันใหม่ได้
ไปเครื่องไฮดรอลิกขึ้นเร็ว จ้า เร็วเกมแล้ว ไฮดรอลิกฮีโร่
รอ สักพัก
ปูนเสร็จแล้วนะไปเทเลยนะ ไปมาแค่เอาฟองน้ำลงใส่
รอ
แจ๋วแจ๋วเสมอกันนะครับพี่น้องนะ ไปไหนกันไหนอีกเนาะ
จะโอนลงมาบ่
ขึ้นข้างบนลงมาข้างล่าง
นั่งร้านไม่ต่อหรอ
ไม่รู้
หาทางว่านั่งร้านไป ของมัน
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
เราไปแล้ว ล้างมือก่อนเดี๋ยวไม่ได้ไปตอนนี้
ล่าสุดท่านผู้ชมทุกท่านไม่อยากจะเชื่อยังคงทำถึงนี้แล้ว
โอ้โหมันเนียบนะฮะ FC ทุกท่าน
เสร็จแล้วห้องนี้นะ
มันแจ๋วจริงนะครับพี่น้อง
แล้วมันเป็นพาราเด
นะฮะ
โอ้เสร็จแล้วนิดเดียว
ยังครับยังครับก็
เดียวก็จะเสร็จแล้ว
ล่าสุดเนาะก็นี่นะฮะ FC โอ้โหมันสุดเจ๋งมากเลยนะฮะพี่น้อง นะ เดี๋ยวผมก็จะปูอีกหนึ่งแผ่นเนาะ ปูอีกหนึ่งแผ่นนะครับด้านนี้มันได้ตัดเศษนะใส่ นะครับแล้วก็ จะเข้าไปปูเนาะ ห้องนู้นเลย เช็คระดับนะฮะโอ้โหมันเป๊ะเลยนะฮะ FC
โอ้โห
นะ ไปทางไหนก็เป๊ะเลยนะฮะพี่น้อง โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ
ไม่อยากจะเชื่อเลย